ตรงนี้เป็นห้องโถงใหญ่ที่ว่ารวมพลนะคะ รวมพลของเชลยศึกที่เอามาอัดกันไว้อยู่ในห้องนี้นะคะ ในระหว่างที่พัก ระหว่างที่สร้างทางรถไฟ สมัยสงครามโลก ก็จะเกณฑ์เชลยศึกมาไว้ที่ถ้ำแห่งนี้นะคะ ตรงนี้เป็นห้องโถงใหญ่ค่ะ